มีคำถามเข้ามานะคะว่าปวดสะโพกต้องทำยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้กิ๊กมีวิธีที่ดูแลตัวเองเบื้องต้นมาแนะนำกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะต้องประคบร้อนนะคะ ตรงบริเวณที่เราปวดนะคะ วันละ ยี่สิบ นาทีนะคะทำอย่างน้อย หนึ่ง วันนะคะ แล้วก็ลำดับที่สองนะคะ เราก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงท่าที่ทำให้เราเจ็บ การนั่งนานๆนะคะ ท่างอขานานๆ หรือว่าท่าใดก็ตามนะคะ ที่นั่งแล้วเนี่ยอาการปวดสะโพกของเราเป็นมากขึ้น เราก็พยายามเลี่ยงท่านั้นนะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือเราพยายามยืดกล้ามเนื้อนะคะ ให้กล้ามเนื้อช่วงบริเวณสะโพกของเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นอยู่เสมอนะคะ ถ้ายืดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะกิ๊กอยากให้ทุกท่านเนี่ยนั่งบนเก้าอี้แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเนี่ยยกขาข้างที่ปวดนะคะ ขึ้นมาวางไว้บนเข่าแบบนี้เลยนะคะ ค่อยๆชูมือทั้งสองข้างออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆก้มลงช้าๆ จนรู้สึกตึงบริเวณสะโพกเพียงเล็กน้อย จากนั้นเนี่ยค้างไว้นะคะ ห้า วินาทีเนาะ แล้วค่อยๆขึ้นมาแบบนี้นับเป็นหนึ่งครั้ง แล้วเราค่อยๆก้มลงไปใหม่นะคะ เอาแค่ตึงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ไม่พยายามฝืนยืดเยอะมากเกินไป เราจะทำแบบนี้นะคะ สิบถึงสิบห้า ครั้งนะคะ นับเป็นหนึ่งเซต เราจะทำอย่างน้อยนะคะ สาม เซตต่อวันค่ะท่านใดนะคะที่ทำท่าออกกำลังแบบนี้แล้วนะคะ อาการปวดสะโพกเป็นมากขึ้นนะคะ หรือว่ามีอาการชาร้าวลงขามากขึ้นเนี่ย กิ๊กก็แนะนำว่าควรพบแพทย์หรือว่านักกายภาพบำบัดเพื่อค้นหาสาเหตุท่านใดนะคะที่มีคำถามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำถามนะคะ เกี่ยวกับระบบประสาทนะคะ อัมพาตครึ่งซีกนะคะ หรือว่าพาร์กินสันนะคะ หรือว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับระบบกล้ามเนื้อเส้นเอ็นข้อต่อต่างๆ ก็สามารถพิมพ์คำถามทิ้งไว้ได้ที่ comment ทางด้านล่างเลยนะคะ หรือว่าจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่